ปล่อยลม มาเลยมาเลย มาเลย นี่ลงมาดิ ถอยหลังถอยหลังใช้ traction ใช้ traction คลัตช์เนียนๆคันเร่งเนียนๆคลัตช์เนียนๆคันเร่งเนียนๆ เนียนเนียนเนียน ลงล่องไปลงล่องลงล่อง ย้ายหลังย้ายหลังย้ายหลัง ย้ายหลังใจเย็นใจเย็นหยุดหยุดย้ายหลังขึ้นมา หยุดย้ายหลังขึ้นมา ดับก่อนปล่อยคาดดับไปเลยปล่อยคาดดับแล้วก็ย้ายหลังขึ้นมา ย้ายหลังขึ้นมา ให้มันอยู่ในร่อง เออขึ้นไปอีก ตอนออกตัวอีกอีกขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะ ดึงมาดึงจึ๊กมานิดนึงอ่ะเออเวลาออกตัวค่อยๆสไลด์
ดันขึ้นมาจังหน่อยก่อนได้ปะ
เฮ้ยรถมีขาดรถมีเครื่องยนต์ อย่าไปเขียน
อันนี้ช่องอะไรครับ
อ๋อไม่มีพี่ทำถ่ายกันเล่นเฉยๆครับ
เหรอลงยูทูบป่ะ
ครับ ใช่ไม่ครับลงในเพจนะครับ
เป็นอะไรครับ
ท่องเที่ยวไปกับมอเตอร์ไซค์ไซส์ S ครับ
โอ้ไทย
ครับผม คันเร่งเนียนๆใช้ traction ใช้ traction อย่าใช้คันเร่ง เออ เปิดไปเปิดไป เปิดเปิดเติมเติม